Ghost Army กองทัพลวงตาในสงครามโลกครั้งที่สองในการทำศึกสงครามนั้น จุดประสงค์ก็คือต้องการเป็นผู้มีชัยชนะเหนือข้าศึกศัตรู ย่อมมีทั้งการใช้การรบโดยตรง การโจรกรรมข้อมูล การแกะรหัสเครื่องมือสื่อสาร การลวงข่าวและอีกสารพัดยุทธวิธี หากกลยุทธ์นั้นแปลกแหวกแนวจนฝ่ายตรงข้ามคิดไม่ถึงยิ่งเป็นการได้เปรียบอย่างมากมายสำหรับ The Ghost Army กองทัพสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่สองนั้น ก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าสี่สี่ มีชื่อเป็นทางการว่า twenty-third Headquarters Special Troops คือกองกำลังพิเศษของ ยู เอส Army ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ Quicksilver ที่อาศัยกองทัพศิลปิน โดยรวบรวมมาจาก Art School บริษัทออกแบบ รวมทั้งบริษัทโฆษณาต่างๆ ประกอบไปด้วยทีมงานนักออกแบบ ศิลปิน ผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงประกอบ และผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างรวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน ทีมงานเหล่านี้ไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใคร แต่มีหน้าที่ต้องใช้ความสามารถด้านการแสดงและถ่ายทำ ทั้งรูปแบบและแสงสีเสียง สร้างภาพลวงตา ปั่นหัวกองทัพนาซีเยอรมันให้เข้าใจผิด โดยสร้างกองทัพปลอมขึ้นมา อาวุธหลักของกองทัพเฉพาะกิจนี้ประกอบไปด้วย รถถังยาง รถปืนใหญ่ยาง เครื่องบินรบยาง ซึ่งสูบลม และอุปกรณ์สื่อสารหลายอย่าง โดยได้รับการออกแบบให้ได้รูปร่างตามที่ต้องการและลงสีให้ดูเหมือนจริง และจัดขบวนกำลังรบนำมาเรียงต่อๆกัน ให้ดูเป็นกองทัพขนาดใหญ่เพียบพร้อมไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ อยู่ห่างจากเส้นทางรบจริง และมีการอัดเสียงทำให้ดูสมจริงว่ากำลังเคลื่อนพล เมื่อมองไกลๆทางอากาศทำให้ฝ่ายนาซีสับสน หลงกลอาจต้องเสียเวลาปรับเปลี่ยนแผนรบ การเช็คข่าวและต้องสิ้นเปลืองระเบิดที่ปล่อยใส่รถถังปลอมเหล่านั้น ส่วนนักแสดงที่เป็นทหารก็ทำทีสื่อสารปล่อยข้อมูลผิดๆผ่านวิทยุ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามดักฟังเข้าใจผิด นอกจากนั้นกองกำลังพิเศษนี้ยังสามารถสร้างฐานทัพปลอม ลานจอดรถปลอม สนามบินปลอม เต็นท์ทหารปลอมที่มีเสื้อผ้าทหารแขวนไว้ให้ดูสมจริง และกองทัพปลอมที่เรียกว่าเป็น Ghost Army ยังสามารถเคลื่อนทัพได้อย่างรวดเร็ว ไปโผล่ตรงโน้นทีตรงนี้ที ปรากฏตัวไปได้ทั่ว ย่อมเป็นที่เกรงขามว่ามีกำลังพลมากมาย อย่างปฏิบัติการบุกยึดนอร์มังดีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้น กองกำลัง Ghost Army มีส่วนช่วยให้เกิดความสำเร็จได้อย่างมาก เพราะช่วยเบี่ยงเบนให้ฝ่ายเยอรมัน ย้ายแนวป้องกันไปทางทิศอื่น มีการบันทึกในรายงานลับว่าช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยสี่สิบห้า The Ghost Army ได้สร้างกองทัพยางหรือว่ากองทัพปลอมไปมากถึง ยี่สิบ กอง ช่วยรักษาชีวิตทหารไว้ไม่น้อย และมีส่วนทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะ จนได้รับฉายาต่างๆ เช่น Rubber Army Illusionist กองทัพปฏิบัติการของ Ghost Army ถือว่ามีความเสียสละอย่างยิ่ง มีความเสี่ยงไม่ใช่น้อย เพราะบางทีต้องหลอกล่อทหารเยอรมันไปจากตำแหน่งที่ล่อแหลม ทำให้ฝ่ายพันธมิตรประสบความสำเร็จ สามารถเข้ายึดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้ หน่วยรบพิเศษกองทัพ Ghost Army ได้ให้สัตย์ปฏิญาณว่าจะไม่เปิดเผยความลับให้ผู้อื่นล่วงรู้ แม้ว่าฝ่ายพันธมิตรจะได้รับชัยชนะในสงครามก็ตาม เรื่องราว Ghost Army จึงเก็บเป็นความลับถูกปกปิดมานานราว ห้าสิบ ปี จนกระทั่งเอกสารลับหมดอายุตามกฎหมาย เรื่องราวจึงถูกเปิดเผยในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นี้เอง